สาวๆหลายคนนะคะคงมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะไม่ว่าจะเป็นผมหลุดร่วงผมแห้ง ผมชี้ฟูนะคะ ผมไม่มีน้ำหนักพิงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่พิงก็พยายามนะคะ หาผลิตภัณฑ์ดีๆมาดูแลเส้นผมของพิงให้ดกดำเงางามมีน้ำหนักแบบนี้ค่ะ พิงได้มาเจอตัวนี้ค่ะ HBalanzeSerum ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขาใช้ดีมากๆ พิงใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆเลย จากที่เคยบอกว่าผมหลุดร่วงเยอะมากๆจนตกใจตอนนี้คือแบบว่าดีขึ้นผมไม่ร่วงเหมือนแต่ก่อนแล้ว แล้วก็สำคัญนะคะ คือตัวเนี้ยเขากระตุ้นการเกิดผมขึ้นมาใหม่ด้วยตอนนี้พิงมีไรผมขึ้นเยอะมากๆเลยดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขายังทำให้เส้นผมของเราดกดำเงางามอีกด้วยอ่าแล้วก็ยังมีวอลลุ่มอีกด้วย ดกดำเงางามแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้พิงใช้นะคะประจำตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะหยดไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง หยดคือบอกว่าเขาช่วยทำให้ผมของพิงไม่มีปัญหาบอกว่าหวีมาแล้วก็ติดมือเงี้ยไม่มีแล้วคือดีขึ้นมากๆเลย ตัวนี้สำหรับสาวๆคนไหนที่แบบว่ามีอาการแบบว่าผมขาดหลุดร่วง ผมบาง ผมแห้ง ผมไม่มีน้ำหนัก แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปหาใช้กันนะคะทุกคนค่ะ